แจ็คพอตของพี่กรุณาพัดลม
อ่าใครมีเบอร์เก้าสิบหกนะครับ
อ๋อเก้าหก มาแล้วโอ้น้องน้อยนาปอจากเชียงใหม่เนาะได้พัดลมมือยายจื้นนะลูกเนาะเจ้า
อ่ะถุงขยะโลกถุงขยะ เวลามีขยะใส่นี่
เจ้าพอสุวิทย์แม่ก็อ่ะเอาเก็บจ้ะอ่า ต่อไปนะเจ้าขอเชิญพอสุวิทย์เนาะ
ครับเชิญนะครับ
เฮาเนาะเจ้าพอโรงเรียนชุมชนแม่ผาพานะเจ้าพอสุวิทย์
นี่เป็นเงินสดนะครับ
เป็นเงินสดนะเจ้าพอใส่ในซองอันนี้เอาเอาบานะเนาะ
ขายได้นะครับ อ่าว่า
อ่ะนี่เฮาเฮาเลียวไปละเฮาเลียวไปละเนาะเจ้าแล้วพอจับชั้นล่างนะเจ้าฮะจับ จนแล้วเลยเฮามาได้ค่าแล้วนะเจ้า เวลาก่อนเจ้าอยู่นะเจ้าแปดโมงมาได้
หมายเลขที่ออกหนึ่งสองสามนะครับ
หนึ่งสองสามประตูมามาแล้วประตูหลวงอันนัดหน่อยประตูพอเบอร์ประตูแต่แน่นหนึ่งสองสามแม่นละเจ้านะมันเจ้าถึงสามสองนะเจ้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเจ้า อ่า ต่อไปนะเจ้า อ่าพอเฮานะเจ้าได้มอบเนาะของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะเจ้าแจ็คพอตเพื่อหมู่บ้านของเฮานะเจ้าได้อยู่ร่วมกันเนาะพอผาผ้าบ้านเฮาเหมือนกัน
อ้าว
ต่อไปบุญจ้ะ
พอโจ้นี่ครับ คุณยุทธศักดิ์บุญเลียมนะอยู่ครับ
อ้าวนะเจ้าอันนี้คุกพอโจ้นะพอโจ้โอ้ยแฟนคุณหมอ
แม่นะครับโอ้แอนมาแล้วนะ
เนาะพอทองสวัสดิ์วิทยาคารแม่นก็พี่หมอลิใช่แม่นะเนาะเจ้าพอโจ้เหรอก็มาร่วมงานด้วยกัน
อ๋อครับ
ไปอยู่ประเภทดงอ๋อเจ้าไปไปกับไปบอกอ๋อแต่ไปอยู่ประเภทดงแม่นละเนาะแฟนพี่หมออ๋ออ๋อแต่อ๋อต้องเอาสองบอยนะผมอันนี้พอว่ะเนาะพอต้องเอามาสองเอาสองรางวัลพอจะเพิ่มเติมนะโอ้พอจับสองรางวัลเพิ่มลวดสมมติว่าโอ้พอใจดีพอเอาแจ็คพอที่สองรางวัลปันละเอาขึ้นกับแพ้อ่านขึ้นมาแพ้อ่านพอว่ะ
รางวัลแรกนะครับสามตัวเดียวนะครับ
เลขสามนะเจ้าลงทะเบียนเจ้ามากเจ้าสามนี้จำได้ครับครับขาขานะเลขสามนี่เอ้าแม่น้องเมย์พี่แมวพอละเลขสามหมวกดอยน่ะอ๋อตัวตัวใส่หลังโทรศัพท์โอ้
สามตัวเดียวนะครับ สามนะครับ อ่ะ โอเคครับศูนย์ศูนย์สามนะครับ
แม่นแต่หาได้ของพอไปฮือบันแพะแต่หนาหันก่อนเออไปฮือบันแพะหนึ่งรางวัลมาแล้วเจ้าเนี่ยนี่เห็นเบอร์นั่นดะมาแล้วบันแพะของจริงเนาะ
ศูนย์สามนะครับ
แต่แต่ละโอ้พี่แมวได้ไปแล้วนาน มาแล้วเจ้าเอาไปลูกไปลูกมอบมอบเจ้าผมมอบมอบมอบค่ะ เอานะเจ้ายาเมาก็ยังมีอยู่นะเจ้าไผ่ว่างไผ่ตาจะเมาก็ฟังแจ็คพอตเนาะ
พอไปแหบวันเนี่ยนะครับ หมายเลขหกสิบเก้านะครับหกสิบเก้า
หกสิบเก้านะเจ้าแหมรางวัลเจ้าอ๋อมีสองรางวัล
หกสิบเก้านะครับ
หกสิบเก้านะเจ้าเอาของบอกว่าเอาละจ้าหกสิบเก้าป้าวานมาแล้วของใครเจ้าของอันนี้อันนี้ต่างหากอ่าอันนี้ต่างหาก
นี่แต่
แน่นอนหอ
แน่นอนครับ
จกเงินสดไปเลยจ่ายไปเลยครับ มานี่เพิ่มเติมนะจะเพิ่มเติมเอ่ออ่าไม่เป็นไรจ้า
ครับ
หนึ่งคนเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าพี่วันห้ามเลยห้ามเลยจ้าอ่า
อ่าครับ
เจ้าเจ้าของเนาะเจ้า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 
ครูบจันทร์นะครับต่อเนี่ยครับ
ครูบจารฉัดตันใจเจ้า
ครูบจันทร์นะครับ
นอด
ศูนย์สองศูนย์ ของครูบจรฉัดตันใจนะเจ้ามาแล้วพัดลมเนาะเลขที่ออกไอ้บุญ